สวัสดีครับ มาอัปเดตแปลงหญ้าวันที่ห้าครับ มาดูกันว่าหญ้าจะเป็นอย่างไร วันที่ห้า ดูครับ สภาพหญ้าตอนนี้นะ เริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นมาแล้วครับ นี่เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ เริ่มผุดขึ้นมาแล้วครับหญ้า โอ้โห อันนี้ไม่ใช่หญ้าอื่นนะที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆ ตัวเล็กๆเนี่ยใช่เลยเนี่ย หญ้าในครับ เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้ว ตอนนี้แดด ออกครับแดดออกทั้งวันนะวันนี้ เมื่อวานฝนตกลงมา ไปปล่อยครับลงมาลดหญ้า ก็หลังจากที่ สูบน้ำเข้ามาวันแรกก็ยังไม่ได้มาสูบอีกนะ ฝนตกให้ครับฝนตกมาใส่ ดีหน่อยครับ ปลูกใส่ฤดูพอดี ดูดิดูดิโอ้โห โคตรสวยเลยครับ อันนี้ไม่ใช่หญ้าหญ้าอื่นนะ เป็นหญ้า อ่าหญ้าไนนะ ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆ คือวันที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ หลังจากวันที่ห้ามาเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มเห็น ตอหญ้าเล็กๆมันโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เมื่อคืนฝนปล่อยๆ นะครับ เริ่มเข้าท่าเริ่มเข้าท่า มาอัปเดตให้ดูครับ วันนี้วันที่ห้าครับ ที่เราปลูกหญ้าไป เดี๋ยววันที่หกนะฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกันทุกวันครับ จนถึงวันเก็บเกี่ยวครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่หกครับสวัสดีครับ